ครับวันนี้ผมพามาชมรถเข้าใหม่ของที่ร้านนะครับ Honda CTX 700ND นะครับ แต่งเป็น Police Style มานะครับ ตอนนี้วิ่งมา 4,600 กิโลนะครับ วิ่งน้อยมากนะครับ ตัวรถสีขาวของแต่งนะครับ นี่มี Crash Bar Spotlight นะครับ แล้วก็ตัวเสียงหวอนะครับ คันนี้แต่งมาเป็นสไตล์ตำรวจเลย อันนี้เป็นท่อแต่งตรงรุ่นนะครับ นี่มีโป๊ะไซเรนนะครับ ปี๊บหลังพร้อมแหลกนะครับ ปี๊บหลังนี่เป็นของกีวีนะครับ นี่กีวี สภาพโดยรวมนะครับ รถไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ เจ้าของดูแลรักษาอย่างดีนะครับ มีชิวหน้าแต่งนะครับ นี่สองฝั่งคันนี้เป็น DCT นะครับ ไม่มีคันเกียร์นะ สภาพโดยรวมสวยมากนะครับ เหมือนรถตำรวจเลยคันนี้ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูนะครับเสียงดุๆเลยคันนี้นะครับ ก็ใครสนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ทุกช่องทางนะครับ มี Facebook IG Line นะครับ หรือว่าสามารถโทรตรงเข้ามาที่ร้านเราได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ